วันศุกร์จะถึงเนี่ยผมจะเบ่งลูกแล้วจะเอาฝาขาว ฝาขาวเนี่ย
อ๋อมีแบ่งลูกด้วย
ผมจะเอาฝาขาวเนี่ย ฝาขาวฝาขาวบวกบวกกับตัวเนี้ย
ครับผม
ถ้าจะเบ่งลูก
แล้วตัวนี้ด้วยไหม
ทีนี้ลูกก็จะโตขึ้น
ตัวนี้ด้วยไหม
ตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาบวกกับเอาอะมิโนนี่ก็ได้ฝาขาวเนี่ยทำจะทำให้หวานแล้วกรอบเนื้อดีลูกใหญ่
ครับผม
อันนี้ใหญ่ทันตาเห็นพี่น้องเกษตรกรอยากใช้ก็ ผมแนะนำมาลองดู หลังจากแตงโมผมที่ว่ามันโดนฝนกระแทกคงจะไม่ได้ผลแล้วล่ะก็กลับมาดีเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็
โอ้โหดูสภาพครับนี่ใบหนาใบใหญ่
ก็สวยครับเดี๋ยวนี้จะเบ่งลูกวันศุกร์นี้ก็คือฝาขาวกับอะมิโนนี่คือใหญ่
แบ่งลูก
หวานแล้วก็กรอบ
ใกล้คลอด
ห้าหกโลถึงเจ็ดโลแหละถ้าเบ่งตัวนี้เข้าไปประมาณสี่วันรู้ผล
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรอยากให้ลูกใหญ่เป็นผลไม้เป็นถั่วเป็นแตงกวาแตงโมก็ใส่สี่ฝาต่อน้ำสองร้อยลิตร
โอ้
กับอันนี้หนึ่งซอง
สี ฝานอกใช่ไหม
ครับฝานอกนี่
โอ้
ใส่สีฝาต่อน้ำสองร้อยลิตรและสี่วันเนี่ยจะเห็นทันตาเลยว่าใหญ่จริง
สีฝาคือสี่ร้อยซีซี
หวานจริงแตงโมกรอบ พี่น้องเกษตรกรก็ต้อง มาลองใช้ดู จากแฟนพันธุ์แท้ผมสมพงษ์
ครับผม <laughs>
เดี๋ยวจะเบ่งลูก
เนี่ย
เป็นไง
ออกมาแล้วนะ
พี่น้องดูครับสวยและดก
ครับจะ ครับผมเป็นไงครับ
กลับมาดีเหมือนเดิมครับหลังจากโดนฝนสีโสมแดงไปสองหนนี่หนที่สามสิบวันศุกร์จะถึงเนี่ย
ให้มีแรงบ่งให้ให้มีแรงบ่งนะ
ครับ
แล้วจะเบ่งลูกฝาขาวแล้วเนี่ยก็ ดูเลยครับพี่น้องเกษตรกรดูได้เลยว่ากลับมาดีแล้วก็สวย
ครับผม
เกินคาดครับ
เกินคาด
อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผลไม้ทุกคน จะเป็นถั่วเป็นแตงโมเป็นแตงกวา เป็นผลไม้อะ มาใช้โสมแดงเลยครับ อันนี้คำยืนยันจากผม
ครับผม
เดี๋ยวติดตามแตงโมเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนถั่วกับแตงกวาผม
ครับผม
ว่าหลังจากสีดโสมแดงไปแล้ว มันจะได้ผลขนาดไหนเดี๋ยวอีกสัก
ครับ
คู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนถั่วกับแตงกวา
ครับผม
หลังจากสีดโสมแดงไปมันจะดกจริงไหมมันจะได้ผลจริงไหมเมื่อวานผมเก็บไปแล้วร้อยกว่าโลแตงกวา
ครับ ครับ
แล้วก็ถั่ววันแรกเก็บไปยี่สิบแปดวันนี้เมื่อวานนี้ขึ้นไปสี่สิบวันนี้คงจะขึ้นไปเจ็ดสิบโลแล้วล่ะ
ครับผม
เพราะว่าหลังจากสีดโสมแดงไปมันก็ดีเดี๋ยวจะพาพี่น้องเกษตรกรไปดูสวนถั่ว
ครับผมแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้อยู่สวนแตงโมอยู่
ครับและตอนนี้ผมอยากให้พงยืนยันว่าตอนเนี้ย แตงโมตรงนี้ของของเยพงฝั่งนู้นฝั่งนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ตอนนี้อยู่สิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่ตอนเนี้ยลงทุนไปเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ลงทุนไปตอนนี้ไม่ถึงห้าหมื่นอ่ะ
ไม่ถึงห้าหมื่น
ครับสี่หมื่นกว่า
ครับผมและอีกอีกกี่วันเยสมพงษ์จะเก็บ
วันที่สิบห้าพฤษภา
วันที่สิบห้าพฤษเมษาพฤษภาก็คือเดือนหน้า
ครับ
โอ้โหแน่นอนเลยครับ
ก็เหลืออีกสิบกว่าวัน
อันนี้ปกติแล้วตอนนี้สิบเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดไร่
มันต้องอยู่ที่ประมาณลงทุน
ถ้าว่าเราไม่ลงถ้าเราไม่มีโสมแดงมาฉีดมันก็อยู่ประมาณหกหกหมื่นถึงเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
แต่นี้ผมได้โสมแดงมาช่วยประหยัดต้นทุนมันก็ลดลงมาเยอะ
ครับผม
เพราะว่ามันได้ผล
ครับผม
พอของเราได้ผลแล้วก็ลด ต้นทุนลงมามันก็ใช้น้อยมันก็ ดีเกินคาด
ที่เกินคาดโอ้โหแล้วท่านครับ
ครับเดี๋ยวจะชวนพี่น้องเกษตรกรไปดูสวนถั่วกับแตงกวา
ครับ แล้วทุกท่านลองสังเกตดูครับนี่ดูสังเกตดูยอดครับเนี่ย ยอดจะเดินดีพวกนี้ แล้วลูกผิวจะสวยมากครับ กล้องซูมไปใกล้ตอนนี้มันกี่เดือนแล้วนะเดือนอะไรนะ
อันนี้ไม่ได้สี่สิบเจ็ดวัน
อ๋อสี่สิบเจ็ดวันก็คือเดือน
สี่เจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ดวันแล้วตอนเนี้ย
เดือนฝ่าเดือนครึ่ง
ครับเดือนกว่า
เดือนเดือนครึ่งครับเดือนครึ่ง
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
สามสิบสิบเจ็ดวันก็คือเดือนครึ่งนี่ดูครับ
นี่ครับผลงานโสมแดงครับ
แตงโมเดือนครึ่งเป็นไงครับชัดเจนครับนี่ครับดูครับที่ดูที่คุณหมอสุรชัยจับนะครับนั่น อันนี้คือแตงประมาณเอ่อสี่สิบเจ็ดวัน
สองโลกว่าแล้ว
สี่สิบเจ็ดวันครับผมชัดเจนไหมครับ ก็ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจเยสมพงศ์พอจะจำเบอร์ได้ไหมครับ
จำได้ครับ
เอาเบอร์อะไรเยสมพงศ์บอกฝากไว้นะครับเผื่อท่านใดที่อยากจะสนใจโทรหาเยสมพงศ์โดยตรง
ศูนย์หกห้า หกเจ็ดหก
ครับ
หกห้าศูนย์สาม
ครับผม
ยืนยันจากผมสวนแตงโมสมพงษ์เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ครับผมก็คือสวนแตงโมสมพงษ์ส่งทั่วไทย
ครับผม
ชัดเจนนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ท่านใดที่อยากจะลดต้นทุนนะเพิ่มพูนผลผลิตอยากจะเก็บแตงโมได้แบบ ผิวสวยแตงหวานกรอบรสชาติดีตลาดต้องการลูกใหญ่ครับผมก็
ลูกใหญ่
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับผม
ข้อมูลดีๆจากเฮียสมพงษ์และต้องขอขอบคุณบริษัทปอลิน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูรินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยเกษตรกรได้ลดต้นทุนเพราะโสมแดงไปฟื้นฟูดินปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดินทำให้ดินสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติก็มีอย่างเดียวคือสุดยอดครับครับผมใครก็รู้จักเราคนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
โสมแดง
รู้จัก
รู้จักไม่รู้จนเออเยี่ยมเยี่ยม
ไม่รู้จน เอ้ย